สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมมาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ใครที่อยากได้คอนโดมิเนียมใกล้กับหาดนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะนะกับโครงการที่มีชื่อว่าดุสิตแกรนด์พาร์คค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ ห่างกับหาดจอมเทียนค่ะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง และนอกจากนี้ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า โรงพยาบาลและสถานศึกษาค่ะ โครงการอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาบีชใกล้กับเอ้าท์เล็ตวิลเลจพัทยาค่ะ อยู่ใกล้กับเดอะพลาซ่าจอมเทียน โรงพยาบาลจอมเทียนค่ะ และโรงเรียนนาจอมเทียนค่ะ เรียกว่าครบครันในเรื่องของนะคะการใช้ชีวิตแล้วยังไม่พอ เพราะว่าที่นี่นะคะยังอยู่กลางเมืองจอมเทียน เพราะฉะนั้นค่ะยังเหมาะนะคะกับการซื้อไว้เพื่อการลงทุนหรือปล่อยให้เช่าด้วยแหละค่ะ ภายในบริเวณโครงการเองค่ะเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเรียกว่าครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ เข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ และกล้อง CCTV ที่จะคอยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมงเลยแหละค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางฟิตเนสสระว่ายน้ำห้องซาวน่าและที่สำคัญไฮไลท์ของเขาเลยก็คือ มีสวนน้ำและสไลเดอร์ขนาดใหญ่ทำให้คุณได้ความรู้สึกซื้อคอนโดมิเนียม และได้สวนน้ำด้วยล่ะค่ะ ฟังแบบนี้ก็ยังว่าน่าอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในห้องจะสวยแค่ไหน คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปกันเลยค่ะ ไปเลย ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ 825/37 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้อยู่ที่อาคาร A บริเวณชั้น 2 ของอาคารค่ะ และบริเวณด้านในห้องนะคะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ กับขนาดพื้นที่ 25.94 ตารางเมตร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในห้องจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลย คุณผู้ชมคะคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะเขามีการ built-in พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณสามารถที่จะลากกระเป๋าเข้าอยู่เลย รวมถึงนักลงทุนนะคะที่จะซื้อไว้เพื่อการลงทุนเนี่ยสามารถที่จะปล่อยเช่าได้เลยเลยค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามาจากประตูบริเวณด้านหน้าของตัวห้องแล้วค่ะ บริเวณทางด้านซ้ายมือจะมีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์แล้วก็ชั้นต่างๆไว้ค่ะ บริเวณนี้สามารถที่จะใช้วางตู้เย็นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้เช่นกัน ถัดกันเข้ามานะคะจะเป็นบริเวณครัวค่ะ มีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัว ตัวท็อปนะคะซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้ารวมถึงนะคะตู้เก็บของเนี่ยไว้แบบอเนกประสงค์สามารถเก็บของได้แบบเยอะๆเลยละค่ะ และพื้นที่ถัดมาบริเวณทางด้านขวามือนะคะ เราจะมีห้องน้ำเนี่ย1ห้องค่ะ ภายในบริเวณห้องน้ำค่ะ จะมีห้องอาบน้ำแยก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยละค่ะ ลึกเข้ามาภายในบริเวณตัวห้องค่ะ ถัดจากบริเวณห้องครัว เราจะมีมุมนะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ขนาด 2 ท่าน และคุณผู้ชมสามารถที่จะนั่งได้เนี่ย4ท่านด้วยกันค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ บริเวณด้านในนะคะ เรามีการ built-in ค่ะ ชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับบริเวณนี้นะคะ สามารถใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มีกระจกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเป็นมุมสำหรับห้องทำงานได้ด้วยล่ะค่ะ พื้นที่ถัดมาค่ะ เป็นบริเวณของห้องนอนนั่นเองนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมใช้งานพร้อมอยู่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งตัวเตียงแล้วก็ฟูกเองนะคะ กับฟูกขนาดใหญ่แบบ King Size 6 ฟุตเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับนะคะมีการ built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ที่สามารถเก็บของด้านในได้นะคะ แบบอเนกประสงค์ค่ะนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของการใช้งานมากๆเลยทีเดียว และสำหรับห้องนี้เองค่ะ เขาก็มีประตูกระจกบานสไลด์ที่สามารถเชื่อมไปยังระเบียงบริเวณด้านหลังของอาคารด้วยค่ะ และสำหรับพื้นที่ต่อมานะคะ จากบริเวณนะคะที่นอนนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังประตูกระจกบานสไลด์ เปิดไปยังระเบียงด้านหลังค่ะ ระเบียงนี้มีขนาดที่กว้างพอสมควรเลยละค่ะคุณผู้ชม สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้า ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นมุมนะคะ ในมุมพักผ่อนหย่อนใจ เปิดรับลมชมวิวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ
การเดินทางไปยังคอนโดดุสิตแกรนด์พาร์ค เริ่มต้นที่หน้าโลตัสพัทยาใต้ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพประสิทธิ์ ขับตรงไป 2.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพประสิทธิ์ 17 จากนั้นขับตามทางเข้าไปในซอย 1.2 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องสวยหลังนี้ ในโครงการดุสิตแกรนด์พาร์คค่ะ สามารถติดต่อสอบถามมายังเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ หรืออยากจะชมสถานที่จริงก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ทั้ง 2 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งบริการนะคะกับการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ คุณสามารถติดต่อสอบถามมาได้เช่นกันค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่เลย ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ